คุณผู้ชมคะ นี่คือมะพร้าวกะทินะคะ ซึ่งมันก็คือมะพร้าวธรรมดานี่แหละ เพียงแต่ว่ามันมีความผิดปกติทางพันธุกรรมนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือมะพร้าวธรรมดาเนี่ยถือว่าเป็นปมเด่น แต่มะพร้าวกะทิเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีปมด้อยนะคะ มันไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์จากลูกที่มันเป็นกะทิได้ แต่ว่าถ้าเป็นต้นเดียวกันนะ ลูกไหนที่ไม่เป็นมะพร้าวกะทิ ก็สามารถนำมาเพาะขยายพันธุ์ได้ รู้ไหมกว่าที่จะขยายพันธุ์มะพร้าวกะทิได้เนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ จนถึงออกผลเนี่ยใช้เวลาถึง 5 ปีนะทุกคน 5 ปี เพราะฉะนั้นคำโบราณนะคะถึงบอกว่า อย่าเอากะลามะพร้าวกะทิไปให้หมาเลียเด็ดขาดนะ โบราณเขาบอกว่ามะพร้าวต้นนั้นมันจะไม่เป็นกะทิให้เราได้กินอีกเลยนะ อันนี้ก็เป็นคำโบราณแต่จริงๆแล้วเนี่ยมะพร้าวต้นนั้นน่ะ4ลูกนะคะ จะเป็นมะพร้าวกะทิ1ลูกก็คือประมาณ 25% ค่ะ คนโบราณเขาถึงเป็นห่วงเป็นนักเป็นหนานะ กลัวจะไม่ได้กินมะพร้าวกะทินั่นเองนะ เขาถึงได้บอกไว้อย่างนั้น แล้ววันนี้กำไลก็ให้เต้าส่วนเลียมะพร้าวกะทิด้วยสิ ทำไงดีล่ะ แต่เขาไม่ใช่หมานี่เนาะใช่ไหม <laughs> คำโบราณว่าไว้ เราก็อย่าลบหลู่ก็แล้วกัน แต่ว่าเราก็มีข้อมูลในเรื่องของมะพร้าวกะทินะ จริงๆแล้วก็คือเขาเป็นห่วงกลัวจะไม่ได้กินมะพร้าวกะทินั่นเองค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ